สภาพความทุกข์ยากของประชาชนในชนบทห่างไกล ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ประจักษ์ด้วยพระองค์เองมานับแต่ช่วงต้นของการครองราชย์ คือข้อมูลที่ทำให้ทรงตระหนักถึงความจำเป็นในการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยเน้นให้ประชาชนเป็นศูนย์กลางของการพัฒนา การระเบิดจากข้างใน เป็นหลักการทรงงานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงเน้นเรื่องการพัฒนาคน เพื่อให้สามารถช่วยเหลือตนเองได้ก่อน แล้วจึงขยายวงกว้างสู่ชุมชนและประเทศชาติตามลำดับ
พอมีผล
สิ่งสำคัญในการพัฒนาคน ก็คือการให้ความรู้
เราใช้สารชาวนาที่ปกติแล้ว
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้งหกแห่ง คือแหล่งความรู้ในด้านการพัฒนาเกษตรกรรมที่สำคัญ ซึ่งประชาชนสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ตั้งแต่แนวทางการแก้ปัญหาปัจจัยพื้นฐานในเรื่องน้ำ ดิน ป่าไม้ รวมทั้งความรู้ในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมที่เหมาะสม ในขณะเดียวกันก็เป็นสถานที่ที่ช่วยสร้างสำนึกรักและหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติและประชาชน เพื่อจะได้มีแหล่งทรัพยากรไว้ใช้อย่างถูกต้องและยั่งยืน ยิ่งกว่านั้นพระราชดำริในการบริหารจัดการแบบบริการรวมจุดเดียว หรือ One Stop Service ของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยการร่วมมือกันของหน่วยงานราชการต่างๆยังเป็นรูปแบบการทำงานที่เอื้อประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน ซึ่งสามารถเข้าไปแสวงหาความรู้ได้ในจุดเดียว เป็นการประหยัดทั้งเวลาและค่าใช้จ่าย ทฤษฎีสำคัญอีกประการหนึ่งที่ได้พระราชทานไว้เป็นหลักยึดในการพัฒนาชีวิตและสังคมก็คือการดำรงชีวิตแบบพอเพียง ด้วยการยึดมั่นในทางสายกลาง ใช้ชีวิตแบบพออยู่พอกินและไม่ประมาท เหล่านี้ล้วนเป็นทฤษฎีและแนวทางในการดำเนินชีวิตอันทรงคุณค่าที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานไว้ เพื่อให้คนไทยยึดเป็นหลักในการพัฒนาคุณภาพชีวิต อันจะนำไปสู่ความสงบสุขของสังคมได้ในที่สุด